สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาสาธิตวิธีเปลี่ยนสวิตช์ซ้ายขวานะคะ
การเปลี่ยนสวิตช์เราจะต้องใช้ไขควงแฉก1ตัว และประแจเบอร์ 10 2 ตัวนะครับ โดยขั้นตอนแรกเริ่มถอดจากน็อตที่อยู่ใต้สวิตช์ออกก่อนนะครับ ต่อมาให้ทำการคลายน็อตเบอร์ 10 ทั้ง2ตัวตรงจุดนี้ออกครับ เมื่อคลายน็อตออกเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการดันสวิตช์ไปด้านหลังแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อมาให้ทำการถอดเบรกเกอร์ โดยใช้มือง้างไปที่คลิปล็อกทั้งสองฝั่ง และใช้มืออีกข้างหนึ่งดันตัวเบรกเกอร์ออกแบบนี้ครับ ทำการเปลี่ยนเบรกเกอร์ตัวใหม่ และประกอบเข้าที่เหมือนเดิมได้เลยครับ